ชิมาทางสายกลางเนี่ยมันจะใช้ยังไงที่เรียกว่าสายกลาง พุทธเจ้าอัตตกิลมัฏฐานุโยโคกามสุขาลิกานุโยโคทางสองสายไม่ควรเสพคือเคร่งครัดเกินไป แล้วก็หย่อนยานเกินไปทางสองทางเนี่ย เป็นทางที่ห้ามเสพ พอเสพมากๆเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีปัญหา ถ้าเสพมากๆมันมีตรงหาตรงที่ว่าถ้าอัตตกิลมัฏฐานุโยคทำโดยลำบากเปล่า ลำบากเปล่าหมายถึงอย่างไรลำบากเปล่าไว้ทำมากเปล่าแล้วก็ลำบากเปล่ากินกันนิดนึงใช้กันนิดนึง คนเบียดเบียนตัวเองโดยที่ทำให้ลำบากก็คือตัวตะกละหรือตัวโลภ ตัวโลภทำให้อัตตกิลมัฏฐานุโยคเบียดเบียนตัวเอง ทำซะจนไม่รู้จักใช้ ร่างกายที่ใช้งานมันมากเกินไปแล้วก็ ใช้แล้วก็ใช้เงินนิดนึงแต่ว่าทำมากเกินนี่อัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตัวลำบากเปล่าลำบากก็หมายว่าเข้าใจว่าได้ทรัพย์มาแล้วจะเป็นความสุขสูงสุดของชีวิตก็พยายามหา แต่หาไปแล้วใช้ไม่ได้ ไม่รู้จักใช้และไม่รู้ใช้มัน นี่คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค ทำตัวให้ลำบากเปล่าเราคิดว่าอยู่ที่อื่น คือเหนื่อยเปล่าทำงานเหนื่อยเปล่าทั้งชีวิตแต่กินไม่ได้ ตนี ไม่กล้าใช้ อัตตกิลมัฏฐานุโยคคือทำมากแต่ไม่ได้ใช้ไม่ได้กิน เลยเป็นเปรตนอนเฝ้ามันอยู่ นี่อัตตกิลมัฏฐานุโยค คือลำบากเปล่า เหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่าทุกข์เปล่าไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความทุกข์ แล้วกินก็ไม่ได้แล้วนอนไม่หลับอีกเพราะห่วง อัตตกิลมัฏฐานุโยคคือลำบากเปล่าใช้มากเกินใช้ร่างกายมากเกินหามากเกินจนใช้ไม่หมด ถ้าร่างกายก็อ้วนมากเกินใช้พลังงานที่ในร่างกายเก็บไว้มากเกินไม่ได้ใช้พลังงาน ร่างกายที่เก็บน้ำตาลเอาไว้มาก เกลือเอาไว้มากไขมันเอาไว้มาก พวกนี้อัตตกิลมัฏฐานุโยคในร่างกาย ลำบากเปล่า เพราะมันเก็บว่าเป็นภาระเขานี่ ไขมันก็มากย่อยไม่ได้ก็พุงยื่น กรดยูริกมากเข่าข้อปวด นี่คือมากเกิน พลังงานที่เรากินแล้วมากเกินจนมันใช้ไม่ได้ มันก็เกิดอาการปวดเข่าปวดข้อ ปกติกรดยูริกมันเป็นพลังงานที่จะสร้างสรรค์ เขานี่เราไม่ได้ใช้แต่กินมากนี่คือร่างกายอัตตกิลมัฏฐานุโยค แล้วเข้าใจว่าตามลิ้นตามปากแล้วจะดี แต่มันใช้ไม่ได้ร่างกายมันใช้ไม่ได้มันตระหนี่ มันตระหนี่แล้วมันเผาผลาญไม่ได้มันก็เหลือพอเหลือเป็นภาระเขานี่ เหมือนบ้านเราน่ะถ้วยโถโอชาม ผ้าผ่อนท่อนสบายรองทองรองเท้าเสื้อผ้าเต็มตู้เต็มไหแต่ใช้นิดเดียวใช้แค่สองผืน ผ้านุ่งตัวนึงนุ่งตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งแต่ว่าเก็บพเนินเดินทึกนั่นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค ทำตัวให้ลำบากเปล่าเพราะต้องนอนเฝ้ามัน แล้วต้องทำห้องให้มันอยู่ ทำห้องเก็บของไม่รู้กี่ห้อง ของเก่าๆทั้งนั้น จะทิ้งก็เสียดายจะให้คนก็เสียดาย นั่นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคในบ้าน ทำแล้วเหนื่อยเปล่าหนักเปล่ามากเปล่ากังวลเปล่าห่วงเปล่าหวงเปล่ารักษาเปล่า เขาเหนื่อยทั้งชีวิต แล้วของเรานั้นไม่มีประโยชน์เลยเลย เห็นหลวงตาแกขนของขึ้นไปพอเดินถึงทึกเต็มห้องแล้วโอ้ แปลว่า ผู้เฒ่าปรุงแต่งแต่จะหามาสะสม และปฏิบัติก็ไม่มีเวลาต้องทำห้องให้มันอยู่ต้องดูแลรักษามัน เหมือนเสื้อผ้าอาภรณ์ที่มากเกินนี่อัตตกิลมัฏฐานุโยคเราคงคิดว่าพุทธเจ้าสอนไกลมั้ย คงคิดว่าเจ้าสอนคนอื่นมั้ยไม่สอนพวกเรามั้ย ที่เรานั่งอยู่ทุกคนเนี่ยอัตตกิลมัฏฐานุโยคทุกคน ทำตัวให้ลำบากเปล่าทุกคน ถามว่าของในบ้านเราเคยใช้หมดไหมถ้วยโถโอชามใช้หมดไหมแก้วน้ำเคยใช้หมดไหมเสื้อผ้าใช้หมดไหม ไม่หมดเต็มหมดเลย ห้องใต้ถุนก็เต็มข้างบนห้องก็เต็มในตู้ก็เต็มในครัวก็เต็มต้องทำเก็บของให้มันอีก นั่นแหละคืออัตตกิลมัฏฐาเราคิดว่าตัวเงินที่ใช้ไปกับของเหล่านี้เนี่ย เหนื่อยไหม กังวลไหมห่วงไหม แล้วบางทีมันเสียไปเลยของเสียไปเลยพเนินเทินทึก ยิ่งแต่หนึ่งยิ่งแล้วเลยไม่รู้สีเสืออะไรพเนินเทินทึกในห้องเต็มหมดในห้องนั้นน่ะโอ้ยเราบอกไม่ไหวมันแน่น แล้วจะโยนทิ้งมันก็เงินทั้งนั้นเลย แล้วคราวนี้ก็หมดอายุการใช้งานเสียแข็งเสียวัด อัตตกิลมัฏฐานุโยคแปลว่ามากเกิน หามามากเกินเก็บมากเกินซื้อมากเกิน แล้วใช้ตีดหนึ่ง นี่แหละคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตัวให้ลำบากเปล่า ลำบากเปล่าแล้วก็เฝ้ามันอยู่ทั้งนี้ของเหล่านั้นมันหมดอายุแล้ว เก็บเอาไว้แน่นของมัน จะทิ้งก็เสียดายเพราะซื้อมาเป็นเงินเป็นทองนะ อัตตกิลมัฏฐานุโยคแปลว่าสะสม จนหมักหมมไง อันนี้คือทำตัวให้ลำบากเปล่า ลำบากก็ต้องนอนเฝ้ามันอยู่นั่นแหละในวัดก็เต็มเลย ในบ้านก็เต็มหรืออาจจะแต่เขาไม่รู้นะ ผู้เจ้า ว่ากามาสุขาลิกานุโยโคอัตตกิลมัฏฐานุโยโคมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง อัตตกิลมัฏฐานุโยคทำให้ลำบากเปล่า แล้วรุงรังไปหมด คนให้รุงรังหมดเหมือนเราเมื่อเช้านะ กรดก็ไม่รู้กี่อันแต่ก่อนนี่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นมีกรดอันเดียวเดี๋ยวนี้กรดเราเป็น10 อันละมั้งเนี่ยบาทก็ไม่รู้กี่ลูก มันเกินไปคนก็ให้บ้าบอคอแตกหมด จะว่าไง แล้วไม่มีความจำเป็นก็ไม่มีอะไรเลยมันมากเกิน คราวนี้มาดูกามาสุขาริกานุโยค หา โลภตะกะตะกูลตะกามแล้วมันอัตเกมันโทเป็นภาระ ไอ้ตัวหาที่ไม่รู้จะจบจากสิ้นนี่แหละมันมากเกินจนแน่นหน้าอกแน่นอึดอัดหมด คราวนี้มันจะโปร่งโล่งเบาไม่ได้เลย คนที่หนาหนาเนี่ยมันจะโปร่งใจไม่ได้โล่งใจไม่ได้อยู่ก็แน่นไปหมดจนหาที่นอนที่อยู่ไม่ได้ เราอยู่กันที่ไหนตอนเป็นบวชเป็นพระใหม่ๆ ไปไหนมีบาตรจะกดลงนึงโอ้เบามันนกมีปีกกระหางขึ้นไปอยู่ในถ้ำเขาเดี๋ยวนี้โอ้ของพระเดินทึกจักอะไรกันนักหนา เลยเป็นกามาสุขาริกานุโยคแต่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องเข้าใจว่าดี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  มากเกินไปทำให้พระปฏิบัติธรรมยาก และโยมก็เหมือนกันมากเกินน่ะ ห่วงไหนกังวลไหนรักษาไหน กามาสุขาริกานุโยคหมายถึงห่วงแต่วัตถุกามกิเลสกามกิเลสก็คือความกำหนัดภายในวัตถุก็คือของที่มีราคาของเรา เฝ้าห่วง ห่วงอยู่นั่นแหละ แล้วก็วิ่งหามาเติมมาเพิ่มอยู่นั่นแหละ แล้วก็หนัก เหนื่อย สะสมของในโลก หาความเบาไม่ได้เลย ยุ่งไปหมดยุ่งอีรุงตุงนางหมดเลยมนุษย์ยุ่งทั้งวันทั้งคืนหาอยู่เนี่ย เราเห็นในพวกขึ้นไปหาเห็ดนะโอ้หาเห็ดก็ได้ต้มต้มเสร็จแล้วก็กินนอนอยู่ใต้ถุนบ้านห้วยละบ้านนาเราบ้านนาทันนาเชือก แล้วก็บ้านห้วยบุญ พอได้กินได้อยู่หม้อนึงก็อยู่ได้แล้ว ก็ไม่สะสมอะไรมาก ดูเบาๆนะแต่ขี้ข้านเนี่ยไอ้สันโดษผสมขี้ข้านน่ะ มันก็ไม่ใช่อีกแหละ กามาสุขาริกานุโยคหมายถึงว่าหามากเกินจนใช้ไม่หมดอัตตกิลามาฐานุโยคทำเหนื่อยมากเกินจนไม่รู้จักใช้ มัชฌิมาทางสายกลางขนาดไหน พอประมาณ ใช้พอประมาณมีพอประมาณ เพราะร่างกายมันต้องมีประมาณไขมันต้องมีพอประมาณวันหนึ่งจะใช้เท่าไหร่ น้ำตาลวันหนึ่งใช่ไหม น้ำตาล ใช้ถ้า6ช้อนชาเนี่ย เกิน2ช้อนชา ถ้าเกลือ ครึ่งช้อนชา อันนี้คือช่วยใช้แต่เดี๋ยวนี้เราเคยน้ำตาลเท่าไหร่ในข้าวก็มีน้ำตาล ในข้าวก็มีเกลือ ในน้ำปลาก็มีเกลือในแกงก็มีเกลือคราวนี้ไตบ้านหนองผือที่ตายกันเร็วๆอย่างเงี้ย หน่อไม้นี่ใส่เข้าไปดิ น้ำปลาใส่เข้าไปดิคราวนี้ไตพังเป็นทั้งแถบเลย เห็นไหมญาติอะไรตาสมมันนะ อะไรพี่น้องเมียตาสมอ่ะไตพวกไตฟอกไตฟอกไตมาอย่างนี้นั้น ไอ้นี่คือร่างกายมันเป็นอัตตกิลมถานุโยคมันลำบากเปล่าเพราะกามาสุขาริโยนิโยคเพราะมันกิน กินคืออยากให้กินตามลิ้น แต่มันทำลายเขานี่ มันทำลายไตมันแล้วหัวใจก็หนืดเลือดก็หนืดเขานี่ เลือดหนืดเกิดอะไรขึ้นก็โรคหัวใจดิ เกาดิความดันดิ นี่มาจาก สองตัวเนี่ยที่พระเจ้าห้ามนี่แหละ ทำตัวให้ลำบากเปล่า ตามใจลิ้นแต่ตัวเองจะตาย ตามใจปากตัวเองก็จะตายตะกะตะกูลตะกามากสะสมมากมันเก็บมันสะสมในร่างกายเห็นไหมสักการหนึ่งพอไปกินน้ำตาลกันมาปวดหัวไป แทบจะแตกเนี่ยเส้นโปนนั่น ก็เลือดมันหนืด มันหวานมากเค็มมาก มันมากมันหนืดเขานี่ ปวดกระบาลเนี่ยเส้นเลือดบางทีเส้นเลือดฝอยแตกเส้นเลือดใหญ่แตกก็ตายคาที่เส้นเลือดฝอยก็เอามาพึกเอามาพาด นี่แหละคืออัตตกิลมถานุโยคทำตัวให้ลำบากเปล่าเพราะเก็บมาก กามสุขาริกานุโยคเพราะกินตามอยาก กามสุขาริกานุโยคกินตามอยากแล้วทำลายร่างกายตัวเองทำลายจิตใจด้วยพอร่างกายเป็นทุกข์ใจมันจะมีสุขได้ไหม โอ้ยสบายจริงๆมันจึงเคยแล้วปวดหัวตาปิ้น ปวด ตาหยีเนี่ยปวดร้าวกับบานขึ้นมานี่ข้างไหล่นี่คอนี่ หัวนี่ ปวดนอนไม่ได้ หมดคืนนอนไม่ได้ตาโพล เพราะเลือดมันหนืดจะนอนได้ไงหัวใจมันก็ทำงานมากอันนี้หัวใจก็จะน็อกเอาเด็ก นี่แหละที่ไม่เชื่อคำสอนพุทธเจ้า ให้ระวังสองตัว ให้อยู่ตรงกลาง ระวังอย่าเป็นกามสุขาริกานุโยคเราคงเข้าใจว่าเสพกามแหละเนาะเอากันพอประมาณนึงเท่าแล้วก็ยุดเอากันซะคงว่าแหละเนาะไม่ใช่ กามสุขาริกานุโยคใช้กับการที่หา บริโภคกินอยู่หลับนอนแม่นมดกามด กามแปลว่าสั่งสมมากๆหามากๆเหนื่อยมากๆนี่กามสุขาริกานุโยค แล้วก็อยากมากๆนี่กามแล้วก็เก็บมากๆนี่อัตตกิลมถาลำบากเปล่า แล้วก็หาทรัพย์สมเก็บไว้แน่นไปหมด เราคงคิดว่าอัตตกิลมถานุโยคคงว่าให้ไปพระไปเอาหนามแทงก้นแล้วนั่งบนกองไฟนั่งบนตะปูเนาะไม่ใช่ไอ้นั่นยังไกล พวกเราที่ทำอยู่เป็นอัตตกิลมถานุโยคทั้งหมด ที่เป็นกลางๆหายากมาก กลางก็หมายว่าใช้แต่พอประมาณ มีพอประมาณ อย่าให้ตัวตะกะตะกูมตะกามมันนำหน้า อย่าให้ตัวที่ลำบากเปล่าเพราะไปแบกมัน ไปเหนื่อยยากเพราะมันไม่เหนื่อยยากอะไรเหนื่อยยากเพราะของที่เอามาทิ้งในโลก ทิ้งเกลื่อนไม่รู้ของตาอะไรตรงนี้อะไรเต็มไปหมด โอ้ มนุษย์นี่เป็นอย่างนี้ เพราะธงสายกลางไม่มี กลางก็คือมัชฌิมาทางกาย ทางกายทำแต่พอประมาณ ทางวาจาพูดพอประมาณทางใจคิดพอประมาณ ประมาณในการกินประมาณในการอยู่ประมาณในการใช้ประมาณในการคิด ถ้าไม่ประมาณ เตรียมตัวตายผ่อนส่งได้ถึงไม่ตายแต่ได้รับทุกข์เตรียมตาย ก็นั่งนับยาดิกันกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งนับนี่ก่อนอาหาร2 เม็ดหลังอาหาร5 เม็ด แล้วตอนเที่ยงอีก3 เม็ดตอนเย็นอีก4 เม็ดอ้าวเลยคน นั่นแหละคือเบียดเบียนตัวเอง นั่นคือกามสุขาริกานุโยคกินโดยไม่รู้ประมาณ เห็นไหมบ้านเรานี่ตุกกะตะกะตุกกะตะใช่ไหมใช่ไหมเธอลิกเห็นไหม โรคเพราะอะไรรู้ไหมลิก ที่พระเจ้าสอนเนี่ย ไม่รู้จักประมาณในการกินถ้ารู้จักประมาณมันต้องคุมได้หมดเลย คุมความดันคุมเบาหวานได้สองตัวเนี่ยหัวใจก็ไม่ต้องคุมมันหรอก เพราะหวานมันทำให้หัวใจทำงานมากหนืดเลือดหนืดหัวใจก็ เหนื่อยมาก เส้นเลือดก็โป่งพองนะ เค็มมากๆก็ทำให้เส้นเลือด กรอบแตกง่าย มันมากๆไปเกาะตับเกาะผนังหลอดเลือดไอ้นี่แหละอัตตกิลมถานุโยคทั้งนั้น ถ้ารู้ แต่ส่วนมากรู้ไหม เคยรู้เหรออันไหนไม่หวานไม่กินแม่งหรอกอันไหนหวานกินได้หลาย แต่หวานเนี่ยซื้อมากผลไม้ถ้าไม่หวานไม่ซื้อ หาเรื่องตาย อันนี้แหละคือเราถ้าใช้ร่างกายเป็นมันจะอยู่กับเรานานถ้าใช้ร่างกายไม่เป็นมันจะตายเร็วผิดธรรมดา และจะโทษใครล่ะพระพุทธเจ้าสอนแล้ว อัตตกิลมถานุอย่าทำตัวให้ลำบากเปล่า ร่างกายอย่าเก็บสะสมของไขมันไว้มากน้ำตาลไว้มากเกลือไว้มาก ถ้าเกลืออยู่ในเลือดมาก เลือดมันจะหนืด หัวใจจะทำงานมากไตจะพัง นี่คืออัตตกิลมถานุโยค น้ำตาลในเลือดมาก เบาหวาน ตับอ่อนพัง เก็บอินซูลินไม่ได้ มันต้องขับทิ้งมาทางเยี่ยวหมด แล้วเตรียมเลยพอเบาหวานขึ้นมาแล้วเธอหน้าเดี๋ยวขึ้นตาบอดหูหนวกก็นี่ ได้เรื่องนะ มันคุมได้แต่เราต้องเรียนรู้คำสอนพุทธเจ้ามัชฌิมาทางสายกลาง คุมให้มันอยู่ในขอบเขต ร่างกายมันจะเป็นเครื่องมืออยู่กับเราใช้มันได้ทน แต่ถ้าเราใช้มันไม่เป็น หรือถนอมมันเกินไป หรือใช้มันมากเกินไป หรือบำรุงบำเรอมันมากเกินไป พร้อมที่จะตายเร็วผิดธรรมดา เพราะนั้นมนุษย์ มันอยู่ที่เราประทุษร้ายตัวเองไหมทำร้ายตัวเองไหมทำร้ายตัวเองก็กินดีๆอยู่ดีๆกินดีๆเดี๋ยวก็ตายเร็ว ถ้าอยู่อย่างพอประมาณมันจะยืดอายุการใช้งานของร่างกายและจิตใจเรา จิตใจกับร่างกายมันต้องเรียนรู้ด้วยกันพอเรียนรู้ด้วยกันจึงเป็นมัชฌิมาทางสายกลาง กายก็ควบคุมได้ใจก็ควบคุมได้ นั่นคือทางที่พระเจ้าทรงสอน ไม่ใช่เป็นโควิดตายหรอกไอ้ตัวนี้ร้ายที่สุดไอ้เบาหวานความดันหัวใจนี่ร้ายยิ่งกว่าโควิดอีก เป็นได้ทุกคนโควิดเป็นบางคนแค่นั้นสกลนครเป็นกี่คน แต่ความดันหัวใจเบาหวานเป็นกี่คนนะลิก นับหัวไม่พิษเลยแต่คนเดียวไอ้นี่ไม่น่ากลัวก่อนแล้วแต่ไม่กลัว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วอะไร เอาหน้ากากอนามัยคุมมันได้ไหมไอ้เบาหวานเงือลิกความดันน่ะได้ไหม หน้ากากอนามัยคุมได้ไหมเบาหวานความดันหัวใจนี่พอแล้วเป็นทุกคนไหมลิก นี่ไม่กลัวไอ้สิ่งควรกลัวไม่กลัวไอ้สิ่งไม่กลัวไม่กลัวกูเชิญแม่งมาเลยโควิดมาเลยเหาะมาไหนไม่มาหรอกมันจะเป็นสำหรับนู่นสำหรับไปอยู่แถวแถวถนนข้าวสารไปอยู่แถวแถวไอ้นู่นน่ะในตรอกซอกซอยแถวประตูน้ำแถวแถวไอ้นู่นแถวแถวเยาวราชฉันกูจะใส่แม็กเหมือนในป่าเช็คจะมีพวกกระดออะไรมัน ไม่มาหรอกมันไม่อยู่อย่างนี้หรอกอากาศก็โล่งไปทรมานตัวเอง อาจารย์ไม่ใส่หรอกมาเลยเชิญมันมาเพราะมันกระจายตัวเร็วจะตายก็ว่าน้ำลายมันก็ไม่ฟุ้ง เพราะมันไม่อยู่ในห้องแอร์แคบๆได้อยู่ในอากาศที่มันไม่ถ่ายเท กันเลย นี่เขาเรียกมัชฌิมาแต่นี่พวกเจ้าลำบากเปล่า ทำตัวให้ลำบากเปล่าใส่ หายใจยากที่ตาย อัตตกิลมถานุโยค ก็ว่ายังจะมีอะไรถ้าเขาไปในเซเว่นในตลาดปัดไอ้นู่นสกลนครอะไรหนึ่ง อีใส่ไปเลย มันเข่งบาอะไรไม่รู้ใครสั่งใครสอนไอ้หมอทวีสินมันก็พูดแต่มันพูดในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลมันต้องใส่อยู่แล้ว เพราะมันมีแต่โรคบ้านเราชุดจะมีโรคบ้า ว่างั้นนะลิกนะ อาจารย์อย่างเงี้ยทิฏฐิอาจารย์นี่นะแต่เชื่อเถอะว่า อาจารย์ไม่ได้โง่กว่าเจ้าหรอก แล้วพิจารณาแล้วเสพแล้วรู้แล้วว่าเขาพูดสถานการณ์ที่ไหนไอ้คนที่มันสื่อน่ะ อีหมออีนั่นก็เหมือนกันอีหมอพิสมัย มันก็พูดในที่มันอยู่มันเป็น พยาบาลมันก็อยู่ตรงนั้น และเองก็เอาเรื่องของมันมาปฏิบัติตัวดู มันไปอยู่โรงพยาบาลมันมีแต่โรคทุกคน ถ้ามันไม่ใส่มันมีโอกาสอัตตกิลมถานุโยคทำตัวให้ลำบากเปล่า กามสุขาริกานุโยคไม่รู้อะไรเป็นอะไร มัชฌิมา สายกลางโลก มาเลยโควิดบ้าเห็นมา เชิญแหวงมาก็ไม่มาหรอก มันไปอยู่น้ำลายพวกที่เป็นในโรงพยาบาลนู่น เป็นไง ถ้าเห็นแจ้งตามเป็นจริงมันไม่มีทุกข์มนุษย์ที่บ้าทุกวันนี่กลัวทุกวันคืออัตตกิลมถานุโยค ยังไม่เป็นเลย ยึดให้มันเป็นขึ้นมาเหมือนจะประสาทกินเหมือนอาจารย์จุ้ยประสาทที่กินแบบนั้นนะ บอกให้มากินอาจารย์ผันนี่ก่อนในโควิดมา ถ้าอยู่เมืองเขาอยู่มากระโดดแม็กแม็กแม็กเนี่ย รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเสจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง